ครับ สวัสดี นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูผอ.จะนำความรู้ เกี่ยวกับเรื่องของงานเกษตร ซึ่งเป็นหน่วยที่สอง อ่าเป็นเรื่องของเครื่องมือการเกษตร อ่าก่อนที่เราจะเข้าสู่ในบทเรียน ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยรู้เป็นความรู้รอบตัวของพวกเราซะก่อน ว่าประเทศไทยของเรานะ มีอยู่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด เป็นประเทศเกษตรกรรม ตั้งแต่โบราณ จนถึงปัจจุบัน เป็นที่ราบลุ่มเหมาะกับการเกษตร เช่น ทำนา ทำสวน พืชไร่ พืชสวน มันสำปะหลัง เพื่อเป็นรายได้ ของครอบครัวของพวกเรานั่นเอง อ่า แล้วส่วน โรงเรียนของเรานะ คุณครูผอ.ก็คิด ทำแปลงเกษตรมาตั้งแต่ ปีห้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองจนถึงปัจจุบันเราก็ยังทำการเกษตร เพื่ออาหารกลางวันของเราเนี่ย เสิร์ฟมา จนกระทั่งทุกวันเนี้ยเราก็จะมี มะนาว มีมะนาวมีพริกมีข่ามีตะไคร้ ใบหัวละพาใบหัวกะเพรา ต้นแคต้นกล้วย และอะไรอื่นๆอีก มาก เพื่อที่จะให้มันสอดรับกับอาหารกลางวันของเราเราจะได้ประหยัดไม่ต้องไปซื้อที่อื่นไม่ต้องไปขอที่อื่นทำให้เขาเดือดร้อนเรามีพร้อมสำหรับโรงเรียนวัดหนองสโหนของเรา โดยที่มีนักเรียนของเราเนี่ยมีส่วนร่วม ทุกคนในภาคปฏิบัติ แล้วก็รวมถึงภาคความรู้ด้วย มาวันนี้นะครับคุณคุณครูก็อยากจะให้ พวกเราเนี่ย ได้มา รู้พื้นฐาน ของเครื่องมือการเกษตร ของนักเรียนของพวกเรา ซึ่งเครื่องมือทำการ ทำงานการเกษตรเนี่ย ก็ แบ่งออกเป็นสองประเภท ดังนี้ หนึ่ง เครื่องมือการเกษตร เกี่ยวกับงานดิน สอง เครื่องมือการเกษตร เกี่ยวกับงานพืช นะครับและก็ยังมีเครื่องมือการเกษตรที่ พวกเราชาวสวนทุกคนต้อง ต้องมีอันนี้ถ้าคนถึงแม้จะเป็น พวกเราชาวนาก็มีได้ นะครับซึ่งมีกรรไกร มีด เคียว เห็นไหมมีจอบนะครับมีคราด นะครับมีเสียม มีขวาน อ่าอะไรครับเนี่ย โอ้ที่พวกเราใช้รดน้ำนะครับ เขาเรียกว่าบัวรดน้ำนั่นเอง อ่า ตอนนี้เราก็มาดูนะครับเครื่องมือที่เราต้องควรรู้จัก เป็นอย่างมาก นะครับคือจอบเห็นไหมเห็นจอบไหมครับอ่าเห็นไหมเห็นจอบไหมโอ้จอบ ก็ยังแบ่ง ออกเป็นสองประเภทเห็นไหม ก็มีจอบขุดนะจอบขุดที่พวกเราขุด ทำเป็นแปลงผักนั่นแหละนะครับ อ่าแล้วก็ยังมีจอบถากนะจอบถากเนี่ยเราก็ ใช้ในส่วนของเช่นเราถากหญ้านี่ถากหญ้า อ่าพรวนดินนี่นะครับได้แต่ถ้าหากเราจะต้องใช้ขุดอ่าเป็นแปลงเราก็สมควรใช้จอบขุดนั่นเอง ประเภทของการใช้งานก็ต่างกันไป อ่า มาดู เสียม อ่าเสียม เห็นไหมเห็นนักเรียนเห็นเสียมไหมโอ้เสียมก็จะมีทั้งเอ่อ เอ่อมีเสียมอะไรบ้างเอ่ยเนี่ยนะครับอ่ามามาดูนะครับว่าอ่าเสียมเนี่ยอ่าเราใช้งานอะไรบ้างเอาไว้ขุด นี่เห็นไหมอ่าตัด เซาะ อ่าสิ่งที่สำคัญคือพรวนดิน เสียมที่ หนาและคมเหมาะกับงานขุดหลุม นะครับอันนี้คืออ่า อ่าคุณสมบัติของเสียมอ่ายังยังสามารถเอาไป อ่าดายหญ้าได้และสิ่งที่สำคัญโอ้นะครับเอาไว้พรวนดินนะครับนี่คือคุณสมบัติของเสียม เอาต่อไปคราด อ่าคาดนะครับนี่พอเรารู้จักไหมครับคาดอ่ามีทั้งเอ่ออันเล็กอันกลางอันใหญ่ นะครับอ่านี่เยอะแยะหมดนะครับคาด ก็ยังเป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งโกยหญ้า เกลี่ยหน้าดิน ปรับหน้าดิน แต่ไม่เหมาะกับการที่พวกเราจะเอาคราดนะไปขุดดินโอ้อันนี้คนละเรื่องกันเลยนะครับเราไม่ใช้นะครับโดยโดยทั่วไปแล้ว ประจำแล้วนะครับก็จะเป็นเป็นเหล็กนะครับส่วนด้ามนั้นอาจจะเป็นไม้ก็ได้ นะครับอาจจะเป็นเหล็กก็ได้นะครับเอาไว้ใช้งานคราดนะครับโดยเฉพาะ คาดเพื่อที่จะ ดายหญ้าอะไรประเภทอย่างนั้นนะครับ เอาต่อไป มีด พวกเรารู้จักกันหมดแล้วนะครับเรื่องมีดแต่ว่ามีดมันก็มีหลากหลายนะครับรูปแบบมันก็มีเยอะแยะหมดนะครับว่ามีดแบบนี้เราสมควรจะไว้ทำอะไร นะครับ มีดเป็นอุปกรณ์ประจำกาย ที่อยู่คู่กับชาว ชาวสวนชาวไร่ ไว้ใช้ตัดไม้ ฟันฟันไม้ ไว้ทำฟืนนะครับหวด ถางหญ้า ใช้งานได้หลากหลาย คนใช้อย่างระมัดระวังแล้วต้องดูแลหลังจากการ ใช้งานอยู่เสมอ เออสิ่งที่สำคัญนะนักเรียนนะมีดเนี่ยเมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยเราควรจะเช็ดนะครับและสิ่งที่สำคัญถ้ามีน้ำมันเนี่ยนะครับเราควรจะลูบนะครับ ทั้งด้ามเลยนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้งานนั้น ได้นานๆนะครับแล้วก็คมถ้าหากว่าเรา เราใช้แล้วเราไม่รักษาดูแลมันก็จะกลายเป็นสนิมนะครับอันนี้คือ คุณคุณสมบัตินะครับของมีดนะครับ ครับเรามาดูอีกนะครับสิ่งที่ใกล้ตัวของเรา ช้อนปลูก ช้อนปลูกโรงเรียนของเราก็มีนะครับช้อนปลูกเนี่ยนะครับใช้สำหรับ ขุดย้ายต้นกล้าไปปลูก ขุดหลุมปลูกหรือใช้ขุด ต้นกล้าเพื่อนำไปปลูกในหลุมที่ เตรียมไว้ การใช้ช้อน ปลูกจะช่วยให้ ต้นกล้าไม่ได้รับความกระทบกระเทือนนะครับครูเคยพูดเสมอนะครับการย้ายต้นกล้านั้นสำคัญนะครับครูถึงมาให้พวกเราใช้ใช้ วัสดุอื่นอย่างเช่นจอบเนี่ยนะครับมาขุดเนี่ยนะครับถ้าขุดแล้วไปโดน ต้นกล้าของเราก็เรียบร้อยแต่ถ้าหากว่าเราใช้ช้อนปลูกเนี่ยมันจะง่ายนะครับแล้วมันก็จะปลอดภัยแล้วมันก็จะทำให้ต้นกล้าของเราเนี่ยไม่กระทบกระเทือน อันนี้ก็ฝากให้นักเรียนได้พิจารณาแล้วก็ลองสังเกตแล้วก็ลองทำด้วยนะครับ เอาต่อไป นะครับ ซ่อม ซ่อมอันนี้คือซ่อมพรวนดิน นะครับซ่อมพรวนดินเขาบอกว่า ใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นพืช นะครับอย่างเช่นพริกข่าตะไคร้ อื่นๆนะครับที่เราปลูกไว้ในแปลงผักของโรงเรียนวัดหนองสโนของเรานะครับแล้วก็สุดท้ายเมื่อเราพรวนเสร็จแล้วเราก็เอาปุ๋ยนะครับมาใส่นะครับเอาบัวรดน้ำมารดนะครับแค่นี้ต้นไม้ของเราก็จะ เจริญงอกงามอ้าว มาแล้วนะครับบัวรดน้ำนะครับอันนี้บัวรดน้ำ ของโรงเรียนเราก็ มีนะครับใช้รดน้ำนักเรียนของเราก็ใช้อยู่เป็นประจำ นะครับคุณสมบัตินักเรียนก็คงจะ ทราบนะครับว่า ต้นไม้มันมีชีวิต มันต้องการน้ำ ต้องการแร่ธาตุ ต้องการสาร เอ็น พี เค นะครับน้ำก็คือปัจจัยสำคัญ นะครับคุณครูเคยได้บอกกับนักเรียนไปแล้วนะครับว่าน้ำนั้นมีประโยชน์กับ ต้นไม้ทุกชนิด นะครับอันนี้คือคุณสมบัติของบัวรดน้ำนั่นเอง มาดูนะครับ โรงเรียนของเรานะครับ ปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับสิ่งที่สำคัญก็คือกรรไกรตัดกิ่งนี่นะครับสำคัญเลยนะครับเพราะว่าเรามีต้นไม้สวยๆในในโรงเรียนของเราเยอะแยะหมดมากมาย นะครับอันนี้เอาไว้ตัด แต่งกิ่ง นะครับขนาดเล็กนะครับกิ่งที่แห้งไม่สมบูรณ์นะครับหรือว่าดอกที่มันเหี่ยวนะครับเราก็ตัดออกซะนะครับ อันนี้คือคุณสมบัติของการตัด แต่งกิ่งนะครับโดยที่เราใช้กรรไกร ตัดแต่งกิ่งนั่นเองนะครับ การดูแลรักษาก็เหมือนกับ มีดนั่นแหละนะครับเราต้องดูแลรักษาโดยใช้ เช็ดล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็เอา น้ำมันนะครับชโลมหรือว่าทา อ้าวเรามาดูต่อไปอันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ กรรไกรตัดหญ้าโอ้อันนี้เราใช้อันนี้โรงเรียนของเราจะใช้เป็นประจำนะครับแล้วก็ต้องมีหลายอัน นะครับยิ่งในขณะนี้นะครับโรงเรียนของเราไม่มีนักการภารโรงแล้วนะครับกรรไกรอันนี้ซึ่งพื้นที่โรงเรียนของเราก็เยอะมากมายซึ่งเรามีชาคดเกี้ยนนี่นะครับเราปลูกเป็นทิวแถวเนี่ยเราต้องใช้ กรรไกรตัดหญ้า นะครับใช้สำหรับตัดหญ้าหรือตัดแต่งรั้วไม้ ต้นหญ้าในสนามหรือตามมุมแคบๆนะครับหรือว่าที่อย่างที่คุณครูบอกนะครับเพราะว่าชาคอดเกี้ยนเราเนี่ยปลูก เป็นนี้เป็นแถวเป็นแนวนะครับเราต้องใช้กรรไกรตัดหญ้า วิธีรักษาทำความสะอาดก็เช่นเดียวกันนะครับเช็ดให้แห้งแล้วก็ ทาน้ำมัน เพื่อกันสนิมนะครับอันนี้สิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไอ้ตรงที่มันเป็นน็อตนะนะครับเราควรหยอดน้ำมันนะครับแล้วก็เก็บเข้าที่นะครับโดยการแขวนนะครับเอาต่อไป มีดไดหญ้านะครับอันนี้พวก ชาวบ้านเรานะครับเขาเรียกว่าเหรียญ นะครับเหรียญหดหญ้านะครับแต่ภาษาทางที่เราจะต้องเรียนรู้เนี่ยเขาเรียกว่ามีดไดหญ้า ใช้สำหรับไดหญ้าหรือถางหญ้า ที่ขึ้นสูง ซึ่งไม่สามารถที่จะใช้กรรไกร ตัดแต่งได้นะครับ ความปลอดภัยในการใช้ ก่อนให้ก่อนใช้ควรตรวจดูนะครับว่าด้ามแน่นหรือเปล่านะครับแล้วก็เวลาเราหวดหรือว่า ถางนะครับเราต้องระมัดระวัง นะครับคนใกล้เคียงเรา ให้ดีนะครับส่วนการ จัดเก็บก็เหมือนกันนะครับต้องทำความสะอาดเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิมนะครับแล้วก็ จัดเก็บรักษา ไว้นะครับในร่มนะครับในร่ม ต่อไปมาดูโอ้ถังน้ำ โอ้ถังน้ำมันก็เหมือนกับบัวรดน้ำนั่นแหละครับบางทีเราบางอย่างนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องใช้บัวรดน้ำแต่เรามาใช้ถังน้ำนะครับเพราะว่ามันสะดวกกับการรดนะครับอย่างเช่นว่า ต้นไม้บางชนิดเนี่ยนะครับต้นต้นอะไรดีต้นกล้วยนี่ใช้ถังน้ำรดนะครับหนึ่งถังสองถังนะครับหรือว่าต้นมะพร้าวเราก็มีต้นมะพร้าวเราก็มีเราก็ใช้ถังไม่ต้องไปใช้บัวนะครับมันก็จะสะดวกฝ่าง่ายฝ่า นะครับอันนี้ก็ เป็นถังที่ ถังน้ำนะครับโรงเรียนเราก็มีมีมากด้วย นะครับ ต่อไปโอ้ หมดแล้ว นะครับวันนี้ก็คงจะเหมาะสมกับเวลานะครับตามที่คุณครูได้ พูดนะครับได้แนะนำได้สอนนักเรียนมานะครับกับเรื่องของ เครื่องมือการเกษตรนะครับก็ ก็ยังไงนะครับก็ฝากกับนักเรียนทุกคนนะครับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับการใช้เครื่องมือก็ต้องดูเอานะครับว่าอันนี้เหมาะสมกับสิ่งที่เราสมควรใช้และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการจัด จัด เก็บ นะครับรักษา เพราะของพวกนี้มันใช้ได้นานแสนนานถ้าเรารู้จักการจัดเก็บแล้วก็รักษา นะครับอ้าววันนี้คุณครูก็จะ มีการบ้านให้กับนักเรียนนะครับข้อเดียวเองนะครับข้อเดียวข้อเดียวนะครับก็บอกว่า ให้นักเรียนนะครับ จงยกตัวอย่างเครื่องมือการเกษตร มาคนละห้าอย่าง นะครับโดยที่ให้นักเรียนนั้นต้องวาดรูปประกอบ ด้วยและอธิบาย อธิบายอย่างเช่นจอบ อ่าจอบนี่นะครับมีทั้งจอบขุดอ่าขุดขุดแบบไหนนะครับจอบถากนะครับถากแบบไหนนะครับ อ่าเครื่องมือการเกษตรนะครับเอาไม้ครูสัก ห้าตัวอย่าง ห้าตัวอย่างเป็นการบ้านนะครับของอ่าอ่าของ คุณครูที่จะให้กับนักเรียนทุกคน ประทัด โอ้ยเวลาหามันหาไม่เจอว่ะ เอาเอาแม่งเงี้ยพอแล้ว